นะว่าไปเอาคิวพวกนี้มาได้ยังไง
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมมือร่วมใจและมาทำงานกันอย่างเต็มที่ทุกคนไม่ว่าจะมาจากไหนก็แล้วแต่ที่เห็นแล้วพี่น้ำตาจะไหล
เออ
อยากให้อยากให้อยากให้คุณผู้ชมทุกคนให้กำลังใจให้ทุกคนที่มารวมกันแสดงในลิเกหมอลำนี้ค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ตอนนี้ละคร on ไปแล้ว
ค่ะ
เรตติ้งค่อนข้างดีมากเลยคะหายเหนื่อยไหมคะ
ก็ขอบคุณค่ะก็หวังว่านี่มันเพิ่งวันแรกวันที่สอง
ค่ะ
ก็อยากมันจะมีความเข้มข้นมากกว่านี้แน่นอนขอส่งต่อให้พี่ใหญ่
อ่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่เลย พี่บอสขาเป็นไงบ้างคะกับละครหลังจากนี้แล้วก็วันนี้บวงสรวงไปแล้วด้วย
ครับ จริงๆ ได้ข่าวมาว่าละครเรื่องนี้จะ on air ปี หกแปด
โอ้ย
แต่ว่าเนื่องจากว่าพอผู้บริหารผู้บริหารเห็นพวกเราทำงานแล้วก็ตัดต่อมาแล้วเนี่ยเขาย้ายขึ้นมาต้นปีเลย อันนี้ไม่ได้คุยนะครับ
เหรอครับ
เขาย้ายมาคือเขาเห็นปุ๊บเขารีบย้ายมาเลยบอกว่าขอ on air เนี่ยวันเดือนมกราเลย
เหรอฮะ
ใช่จริงๆ อันนี้แทรกแทรกคิวทุกละครมาเลยนะ จริงแล้วก็ถัดอันอื่นออกไปเลย อันนี้เป็นคิวที่แบบไม่ได้ mark ไว้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่เลื่อนมานะครับผมซึ่ง
ทุกคนเราต้องรีบเคลียร์คิวให้ไง
ใช่ครับผมเราถ่ายมาตั้งแต่ปี หกหก นะครับ แล้วก็นี่ได้ on air ปี หกเจ็ด ถือว่าเป็นเปิดเปิดแบบเปิดละครแรกที่แบบสำหรับช่องวันนะครับ
เรียกว่าเป็นของขวัญให้กับแฟนๆช่องวันได้ไหมคะ
ใช่ครับผมถูกต้องครับผมจริงไหมฮะฝน
จริงค่ะถือว่าเป็นของขวัญที่แบบ เอ่อสนุกสนานมากๆเลย แล้วก็เป็นการรวมตัวของศิลปะวัฒนธรรมของไทยเรานะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่ามัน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 อีนุงตุงนางกันมากต้องดูทุกตอนนะไม่งั้นคุณจะไม่เข้าใจ
เออเพราะแค่แค่เปิดมาประมาณสองสามตอนแรกอ่ะมันเข้มข้นมันเว้ย มันสุดๆอะค่ะ
คนตั้งให้พี่ฝนเป็นนักตบแล้ว
นักตบแล้วเหรอฮะ นักตบแล้วเหรอ
เป็นนักตบแล้วเพราะว่าอ่ามาถึงซีนแรกก็คือตบกันเลย
อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้นะว่าไม่ใช่ลูกทุ่งอ่ะ
อย่าให้รู้
เป็นวอลเลย์บอลเนี่ย
ว้าวเอออีกคนหนึ่งที่ตบไม่แพ้กันค่ะ นี่ค่ะ
นี่ไง
คุณแม่ค่ะ
สุธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยา
ยังไงพี่ยุคคะเป็นยังไงบ้างคะกับละครเรื่องนี้ที่แบบว่าโอ้โหเพิ่ง on air ไป
นักตบสมัครเล่นนะคะ
เออ
ฝากตัวด้วยเรียกว่าเป็นร้ายเรื่องแรกเลยในชีวิตนะคะ แต่ว่าจะร้ายขนาดไหนฝาก
แล้วตอนนี้พวกเราก็อยู่ในกองถ่ายละครเรื่อง
ลิเกหมอล
ำนี่ก็คือแก๊งแก๊งหมอลำความม่วนเป็นไงขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้แต่งชุดหมอลำมา
ก็เหมือนนะ
หมอลำ
หมอลำก็แต่งอย่างนี้ ใช่ หมอลำหมู
ชุดหมอลำเวลาเขาลำ
นี่แหละนี่แหละรำได้เลยรำได้เลย
อ๋อต้องเป็นอย่างนี้ ความม่วนของแก๊งนี้คืออะไรเอาเบื้องหลังเอาเบื้องหลังของการทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
ชอบหยอกชอบหยอกกันเนาะ
ชิล
ชอบหยอกกัน
ชิล
ใช่เบื้องหลังเหรอคะ เบื้องหลังก็คือว่าเราก็จะแบบชอบกินชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช้คำว่าเรา แต่ว่าทุกคนซึ่งพี่อู๋ด้วย
อยู่กองมีน้ำหนักขึ้นครับ
ใช่
กินดีอยู่ดีครับ อาหารอร่อยครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ซึ่งใครที่กินเยอะที่สุดที่แบบเมื่อไหร่ที่หันไปแล้วคนจะต้องมีอาหารอยู่ในปากตลอดเวลา
ว้ายจริงเหรอ
พี่ฝนครับเขาจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเขาด้วย
คุณลิเกกับหมอลำอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ
เอาหนูก็หมอลำนะคะ
หมอลำยังไงอ่ะ
เออหมอลำยังไง
อย่ามาเร็วสิคะ
ไม่ทันได้คิด
พี่พี่ฝนกินเก่งมากแล้วก็จะมีขนมเต็มโต๊ะเลยเออลืมสัมภาษณ์ตัวเองมีขนมเต็มโต๊ะเลยครับ
ค่ะ
แล้วมีคนบริการตลอด
ไม่ไม่อันนี้เขาไม่ได้เอามา
อ๋อ
อันนี้เขาขโมย
เขามาจากข้างหน้าเขามาจากข้างหน้านะคะ ก็ทุกๆคนค่ะก็จะมีอย่างที่บอกของกินเนาะแล้วก็แบบว่าคุยกันหยอกล้อกัน แล้วก็แบบบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยเห็นนิ่งๆอะไรเงี้ยพอมาพอมาได้อยู่ในกองกันเฮ้ยแต่ละคนก็มีมุกมีอะไรสนุกสนาน
ขอบคุณพี่เอนะครับ
ที่ทำคอนเสิร์ตด้วยเหรอคะ
คนนี้แหละค่ะเขาอยากเล่นกับเพื่อนมากเลยคนนี้คนนี้เออ
เรามีไงนะคะมีไงมีไงข่อยก็ต้องเฮ็ดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ก็ต้องนิ่งๆจักหน่อยแต่ข้างในก็เล่นอยู่
ไม่เคยเห็นภาพไงไม่รู้เลยว่าเบื้องหลัง
อย่าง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 สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
แล้ว
แล้วไง
แล้ว
แล้วไงต่อ
ใช่เหรอ
ก็คือเป็นตลกพยายามอ่ะ
เป็นตลกพยายาม
ก็คือพี่อู๋เนี่ยไม่สามารถได้อยู่นิ่งๆได้แล้วเมื่อก่อนก็จะเป็นทรงนิ่งไง
ใช่
มาเจอพี่ฝนก็คือ
ไม่คือคนเรียบร้อย
จริงหรือเปล่าพี่
จริง
ดีครับสนุกสนานดี
โดยเฉพาะในฉากที่เขาต้องแบบแอปพูดภาษาอีสานไม่ได้เขาต้องเรียบร้อยมาก
ดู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 
ยังไงพี่เต๋าเล่าสิ
เฮ้ยเหมือนอ่ะคือแบบเมโลดี้เขาพยายามแบบว่าให้สอนใช่ไหมสอนคือพี่ฝนเขาทำได้นะ เออ
คือมันยากมากเลยอะค่ะมันยากมากเลย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เออให้แม่สอน
พยายามในความพยายาม
แต่สรุปแล้วนะคะ แต่แม่ใหญ่เนี่ยมาสอนให้พูดอีสานใช่ไหมคะ สรุปแล้วเราพูดอีสานเก่งกว่าลูกชายเขาอีก เออ ลูกชายเขานี่แบบ
เฮ้ย
ไหล
ว่าวเก่งนะครับ
เฮ้ย
ว่าวประจำ
พูด
ว่าวประจำพูดดีกว่า
เราพูดดีกว่า
พูดพูดเก่ง พูดอีสานเก่งมาก
คิดดีไม่ได้
โอเค
ก็ได้ได้ได้พี่ฝนช่วยฝึกว่าวเนี่ยแหละครับ
พูด
ฝึกพูดนี่แหละครับจนจนเก่งจนเก่ง
ได้พี่ฝนนานยัง
สองครั้งแล้วครับ ได้ถ่ายได้ทำงานร่วมกันครับ
ทำไมไม่จักรจี้อ่ะ
เอาส้มหน่อยไหมแม่
จริงๆอ่ะพอดูละครอ่ะพอมันถ้าเกิดแบบเป็นสีนะฝั่งนี้มันจะเป็นสีสว่างไงพอมาเป็นฝั่งลิเกพวกมันจะเป็นสีแบบหม่นๆเนี่ยโดยเฉพาะเขาเนี่ยต้องได้มีโอกาสไปอยู่กับฝั่งนู้นด้วยอ่ะ
ตอนแรกก็ happy ดีครับ แต่พอไปบ้านลิเกเศร้าตลอดเลยครับผม ก็คือไม่ได้ happy เลย ก็คือว่า
ก็เป็นเรื่องกัน
เรื่องนี้แบบโอ้โห นี่ก็เป็นแม่แล้วเนี่ย
เป็นจังบุญความจางน้ำกันแต่ศาสตร์โก
มาแล้วมาแล้ว
พญาปอนกุศลอยู่จังไดมาพอกันเนาะ อันนั้น
เรื่องที่แล้วซีไลโซ
แต่ว่ามาเลี้ยงนี่แล้ว โอ้ยมันคือเปลี่ยนจากสันจะสี่ลูกคอยนะเฮ้ย
อ่า
อะไรตั้งใจคอยประมาณนี้
แต่แต่ถึงจะเป็นบุคลิกแบบนี้นะ แกก็ยังไม่ทิ้งบุคลิกพิมพาพรศิริขนาดเดินมาคุยกับเรา
ถ้าเปิดไม้เข้าฉากเข้าสีรู้เลย
ลู แม่ว่านะ คือเราก็ เขาประกวดหมายเลขหนึ่งคือมือเขาจะอย่างเงี้ยตลอดอ่าแล้วเขาจะเรียบร้อยไงหรือบางทีเดินมาเขาก็จะแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยใช่เขาจะมีโพสท่าก่อนอะไรอย่างเงี้ย
จริตเขามาแม่เนี่ย
ใช่
ไม่ได้แบบจริตจับตั้งแต่มันมีอยู่คนนึงที่ไม่อยู่ในแก๊งนี้เอ้ยไม่ใช่อยู่ในแก๊งนี้แต่วันนี้ไม่มาเสียดายมากแล้วแกเห็นทองคำยังไงทำไมคิวเขาเป็นยังไงคิวเขาเป็นยังไง
ตอนนี้อยู่เลยอยู่อยู่เลยครับ ไปร้องเพลง ช่วงนี้งานแน่นมาก
ก็คือคิวงานแน่นเมื่อไหร่ก็ตามที่มาถ่ายละครนั่นก็คือมาแบบสภาพเป็นไงคะ
ก็คือสภาพนอนมาเหมือนสอนรามเลย
ใช่
แต่เขาสดใสนะเขาเขาแต่ว่าเวลาเข้าฉากคือเล่นในธรรมชาติมาก
เจ๋งมากเลยนะเพราะเขางานแบบเยอะมากเหมือนเขาทำงานไทยคนไทยไปครึ่งประเทศ
เออจริง
ใช่